เข้าคลื่นที่3เนาะคลื่นทีต้านั่นแหละ1ทำไมเราถึงไม่เชื่อว่าเราจะทำได้1เนาะ2คือเราต้องกลับมาเยียวยาปมที่เรามีในเรื่องนั้นๆ3นะคือ การ affirmation อะหรือว่าการ สั่งจิตอะว่าเราตื่นเช้ามาเราสั่งจิตเหมือนที่ครูโค้ชบอกอะ จริงๆอะถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ตัวเรามันจะไม่เชื่อไงแต่ถ้าเราทำด้วยแล้วเราสำเร็จไปทีละอย่างเก็บความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอ่ะ คู่กันน่ะแบบแล้วเราอยู่กับปัจจุบันน่ะทำไมทุกวันเนี้ย เรา ไปเรียนไม่รู้มากี่คอร์สกี่โค้ชเราถึงข้าม เราถึงไม่สำเร็จสักทีอ่ะ หรือต่อให้สำเร็จอ่ะก็ไม่ยังไม่ได้ค้างฟ้ายังต้องไฟยังต้องดิ้นยังต้องแบบ survival อ่ะยังแบบทำไมฉันยังไม่ลอยลำสักทีอะไรอย่างเงี้ย3เนาะอันที่3ก็คือ เนื่องจาก ความ เงินทองความสำเร็จความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์บ้านใหม่รถใหม่เดี๋ยวขอ ชวนพี่ต้าเล่นเกมให้พี่ต้านึกถึงคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่ต้า3คน มีใครบ้างให้เวลา3วิ1 2 3พอนึกได้แล้วเนาะ1ใน3คนมีพี่ต้าอยู่ไหม1ใน3คนที่สำคัญที่สุดในชีวิต มีชื่อพี่ต้าอยู่ไหม ค่ะเข้าใจ อันนี้ขอแชร์เพราะน้องทำแล้ว คือ3คนที่สำคัญที่สุดในชีวิต มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวพี่ต้าเองเราถึงไม่สำเร็จสักทีเพราะอะไรเพราะจักรวาลมองว่า ทำไมคุณไม่ให้ความสำคัญคุณน่ะเพราะฉะนั้นคุณน่ะก็ไม่สมควรที่จะได้ ของพลังงานสูงอ่ะ อันนี้พี่ต้าเก็ตไหม เรา ไม่ได้อยู่เป็นคนสำคัญในชีวิตของเรา ในขณะเดียวกันคลื่นที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นความสำเร็จเป็นบ้านใหม่รถใหม่เป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เป็นคลื่นสูง แต่ตัวเรา มันอยู่ตรงนี้ คลื่นมันไม่เท่ากัน คลื่นมันไม่เท่ากันพี่ต้าถ้าคลื่นมันตรงกันน่ะเราถึงจะดึงดูดในสิ่งที่เราเป็นได้เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร อันนี้เราเรียนกฎแรงดึงดูดมายังไงคนก็ต้องเคยได้ยิน เพราะฉะนั้นจักรวาลมองว่าเราไม่คู่ควรเพราะคุณไม่ได้ให้ความสำคัญตัวเรา แต่เรารู้สึกว่า ตัวเราอ่ะมันยังไม่คู่ควรมันเลยยังไม่มันยังเลยในส่วนเส้นทางของเราอ่ะพี่ดาในเส้นทางของเราอ่ะ มันก็เลยดูเหมือนแบบมันขึ้นไม่เท่ากัน